ถ้าเป็นนมเนี่ยต้องการโปรตีนหนึ่งเสิร์ฟเนี่ยประมาณ เจ็ดถึงแปด กรัมกำลังดี แคลเซียมเนี่ยที่ควรได้ต่อหนึ่งแก้วเนี่ยคือประมาณ สองร้อย มิลลิกรัมนะหรือว่าประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ อาร์ ดี ไอ
หมอหน่อยครับ ถ้าเกิดว่าจะเลือกนมวัวให้กับคนท้องเนี่ยจะต้องเลือกนมแบบไหนดีนะ
เรื่องนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะว่าคุณแม่ตั้งครรภ์เนี่ยก็ต้องกินนมวัวมากขึ้นใช่ไหมคะ เพราะว่าเขาจะมีแคลเซียมสูงเนาะ แล้วก็จะมีโปรตีนสูง ทีนี้หลายคนก็ยังไม่รู้ใช่ไหมว่าจะเลือกนมแบบไหน ต้องเป็นนมเฉพาะคนท้องไหม จริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณแม่อยากจะทานนมนะคะ เพื่อเอาแคลเซียมเนี่ยหรือว่าเพื่อเอาโปรตีนนะ มันก็จะมีเทคนิคในการเลือก สมมติว่ายกตัวอย่างยี่ห้อนี้แล้วกันนะคะ แล้วก็มาดูตรงโภชนาการตารางโภชนาการนี้นะ แล้วก็คุณแม่ก็มาดูนะว่าเขาได้โปรตีนเท่าไหร่นะ ถ้าเป็นนมเนี่ยต้องการโปรตีนหนึ่งเสิร์ฟเนี่ยประมาณ เจ็ดถึงแปด กรัมกำลังดีนะคะ แล้วก็มาดูปริมาณแคลเซียมค่ะ แคลเซียมเนี่ยที่ควรได้ต่อหนึ่งแก้วเนี่ยคือประมาณ สองร้อย มิลลิกรัมนะ หรือว่าประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ อาร์ ดี ไอ ซึ่งเขาจะมีระบุไว้ว่าเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของ อาร์ ดี ไอ นะคะ แล้วอีกตัวหนึ่งที่ควรมองเลยเนี่ยก็คือน้ำตาลค่ะ น้ำตาลที่คุณแม่ทานควรจะต่ำกว่า สิบ กรัมนะ ถ้าจะให้ดีอ่ะก็คือต่ำกว่า เจ็ด กรัมกำลังดีนะคะ มาดูนิดนึงว่าน้ำตาลไม่เยอะเกินไปนะ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคในการเลือกนมวัวนะ ซึ่งจริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องกินเฉพาะนมวัวสำหรับคนตั้งครรภ์นะคะ ก็คือสามารถทานนมวัวอะไรก็ได้ถ้าคุณแม่อยากทานนะ แล้วก็สามารถที่จะดูส่วนประกอบทางโภชนาการเพิ่มเติมได้ค่ะ